สนับสนุนโดย มูลนิธิมะเร็งท่อน้ำดี 7-Eleven และเคาน์เตอร์เซอร์วิส ชวนคนไทยช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งท่อน้ำดี
นี่พวกเธอเรามีข่าวดีมาบอกด้วยแหละ
ข่าวดีอะไรเหรอคะคุณแพ้
ข่าวดีคืออาจารย์งดสอนคาบบ่ายหรือเปล่าจ๊ะ พวกเราจะได้หนีโรงเรียน ไปหาซื้อเครื่องสำอางเก๋ๆกันไงเนาะ
ดีเลยอะแก จะได้หาซื้อเสื้อผ้าสวยๆไหนจะกระเป๋า ไหนจะรองเท้าอีกอะเครื่องสำอางก็ยังไม่ได้ไปซื้อเลยนะเออเนี่ยวุ่นวายมากเลยอุ๊ยอยากไป
ตายแล้วพวกหล่อน ถ้าจะขี้เกียจเรียนกันขนาดนี้นะ ก็ลาออกจากโรงเรียนไปทำไร่ไถนาไม่ดีกว่าเหรอคะคุณคะ
ใช่ สงสารพ่อสงสารแม่พวกแกเนาะ ส่งมาเรียนก็ไม่ยอมเรียน เอะอะเอะอะก็จะแต่งตัวแต่งหน้า ว่างๆก็พากันไปช้อปปิ้ง เอ๊ะ หรือว่างๆเนี่ยพากันไปเล็มหญ้าช่วยควายอยู่ก็ไม่รู้ด้วยสินะ
ไม่ใช่แค่ที่พูดมานะแก พวกนางยังเป็นนางงามด้วยนะ
นางงามอะไรอ่ะ
เอ้า ก็มิสไทเปกับมิสเปรูไงล่ะ เปผู้ชายสุดฤทธิ์
แกมันด่าแกอะ
แล้วจะทำไมล่ะคะคุณแพ้ ไม่มีปัญญาทำอย่างพวกฉันละสิ อิจฉาละเซ ฉันเด่น ฉันรวย ฉันสวย
นี่ฉันกล้าพูดเลยนะจุดๆนี้ ที่พวกฉันทำอะไรลงไป ก็เพราะพวกฉันมีปัญญาที่จะทำกัน ฉันเจอเรียน ฉันเจอร่าน มันก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนบนกะลาหัวใครนะคะ
ใช่ที่สุด ไม่ต้องมาสงสารบุพการีพวกฉันหรอกนะ ควรไปสงสารพ่อแม่โคตรเหง้าสักราชของพวกหล่อนมากกว่า คงจะลำบากและน่าสงสารน่าดู ที่มีลูกหลานอย่างพวกหล่อนไงละยะ
ไอ้หนึ่งข้อกันเลยไงฮะ
และ
แล้วจะทำไม
มาเล่นพ่อแม่ฉัน
จะเล่นตอนไหนล่ะเล่นตอนไหนค่ะ
มาเลย
ก่อนไหมล่ะคะพ่อแม่นั่นแหละทำอะไรกันไม่รู้
เก่งก็มาเลย
คุณพระ เป็นอะไรหมดเลยหนุ่มๆพวกนั้นที่ใช้กันเหรอแก
พวกคุณฉันเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราจริงๆฉันอยากเรียนหนังสือแล้วว่ะ
แกไปวันนี้เลยไหมอ่ะ
จะผิดไหมอะแก เขาต้องครูพลากลับบ้านด้วยอะ
อาการตกหลุมรัก อาการรักแรกพบมันเป็นอย่างนี้นี่เองแก
ใจละลายเลยอะแกอยากเรียนเร็วๆแล้วว่ะ
แต่พวกฉันเห็นก่อน
ครูพละทั้งสามคนเป็นสมบัติของพวกฉัน
อะไร อะไรอะไรพวกเธอตอนไหน ปากไปเลยนะ ที่ได้เหรอ แกแล้วเด็ก
เออคุณนนท์ตกลงผมสอนบาสเกตบอลกับว่ายน้ำใช่ไหมส่วนโค้ชเนี่ยเขาสอนฟุตบอลอ่ะแล้วคุณนนท์ล่ะสอนอะไรฮะ
ผมสอนวอลเลย์บอลและแบดมินตันครับ
อ๋อเห็นไหมผอเนี่ยเขาอยากทำฟุตซอลแข่งระดับจังหวัดเนี่ยพวกเรามาช่วยกันทำไหมล่ะ
โอเค งั้นครูเบิ้มเราไปห้องเก็บอุปกรณ์กีฬากันต่อดีกว่า จะได้รู้ว่ามีอะไรต้องซ่อมและต้องซื้อเพิ่มบ้าง
อืมโอเคครับผม
สวัสดีค่ะ ชาวโลกทุกๆคน แต่งตัวได้แรดมาก บาบาร่าที่สุด
มันเดินผ่านประตูโรงเรียนเข้ามาได้ยังไง แต่งตัวขนาดเนี้ยตัตริต
ฉันว่านะนางก็มาเปลี่ยนในโรงเรียนนี้แหละ ไว้ แรดแรด
นี่มันอะไรอ่ะเมื่อวานจะมาขอพวกเราเข้ากลุ่มอยู่เลยอ่ะ
ก็ใช่อีเนี่ยมันร้ายมาก ดูหน้าตามันสิหน้าตบเหลือเกิน
ขออนุญาตนะคะ อย่างอีเนี่ยตบไปเกรงจะเสียมือเปล่า ต่อให้ทำดีแค่ไหนยังไง ก็ไม่มีทางเด่นกว่าพวกเราไปได้หรอกนะคะ
เดี๋ยววันหลังฉันจะแต่งหญิงมาแข่งกับนาง รับรองต้องสวยกว่ามาก
วันนี้นางขโมยซีนนะ ต้องให้นาง ฉันสังหรณ์ใจไว้ว่านางจะไม่หยุดแค่นี้แน่ นางมีความร้ายกาจกว่าที่คิด การขโมยซีนมีอยู่จริง
มันไปเรียนเถอะเรียนกันเถอะ
เฮ้ยพวกนาย เคยเห็นตัวสเปิร์มหรือเปล่า เห็นคุณครูบอกว่ามันวิ่งได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยมันไม่ได้จริงๆหรอ
เราไม่เคยเห็นหรอกตัวสเปิร์มอะ เคยเห็นแต่สิ่งที่สเปิร์มมันอาศัยอยู่ บางวันนะ ก็เห็นมากกว่า3 รอบอีก
แฟงจะพูดอะไรอ่ะ บ้าที่สุดเลย รู้ไหมพูดอย่างเงี้ยเราเขินนะ
ดัดจริต
เน่ดัดจริตตรงไหนไม่ทราบก็แค่เขินเฉยๆอ่ะ
นี่เนี่ย
ถ้าลองคิดดูนะแกว่า ถ้าสมมติว่าผู้ชายทั้งห้องทำแบบเดียวกันกับแฟงแล้วก็ หืมฟินเวอร์บอกเลย
อุ้ยแม่คุณจินตนาการของหล่อนอะฉันกว้างไกลจริงๆนะจ๊ะ ตดมโน
การมโนของตุนอ้วนมีอยู่จริงค่ะ
แม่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 สาวๆครับ เรื่องแบบเนี้ย มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่ได้แกเหยแม็ก ผลิตสเปิร์มเป็นหรือยังวะ
แฟงเรื่องแบบนี้ไม่ต้องพูดก็ได้มั้ง
ทำไมอ่ะ
เราว่านะพวกนายไม่ต้องกลัวกันหรอก ยังไงก็ต้องได้เรียนกันแน่ๆ วิชาชีววิทยาไง
แล้วไง ต้องเอาอสุจิจริงๆ มาใช้ในการเรียนด้วยไหมวะ
แล้วจะเอาอสุจิมาจากไหน อย่าบอกนะ ว่ามาจากในห้องนี้อ่ะ
งั้นเราว่าสงสัยต้องใช้วิธีการจับฉลาก
ไม่จับเลยนะไม่เอา
จริงเหรอ
ผู้ชายไม่เอาไม่ได้
มึงเป็นหัวหน้าห้องแค่ของมึงได้ป่าวะ
ใช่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 
อะไรวะโก้มันไม่แฟร์เลยนะเว้ย
เฮ้ย ลองดู ลองดูดิ
ได้ละ
ขออนุญาตนะคะ เอาของเจ้าแฟงออกสิ เห็นว่า ชอบซีออกทุกวันไม่ใช่หรอ
เออ วันนั้นเราอาจจะไม่พร้อมก็ได้ ไม่เอาอ่ะ
มีอะไรให้เราช่วยไหมล่ะแฟง แรงอ่ะพาร์ท
ทั้งแรงทั้งราด
ที่สุดนะคะ
ความราดมีอยู่ที่
ทุกคนเราว่าจับฉลากเถอะมันแฟร์ดีอะแต่ว่าต้องจับทั้งห้องนะ
ลองถามผู้หญิงก่อนดีกว่าไหม ว่าผู้หญิงเอาด้วยหรือเปล่า
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
เอองั้นผู้ชายจับฉลากผู้หญิงไม่ต้องโอเคเปล่า
งั้นสรุปถ้าถึงวันนั้นจริงๆก็ผู้ชายทุกคนต้องไปจับฉลากนะ โอเคเปล่า
โอเค
ก็ได้
English
ทีมโน้นน่ะ อะไรยังไง ฉันเห็นมีมนุษย์อยู่นางเดียว นอกนั้นน่ะ หลุดออกจากเขาใหญ่หรือสวนสัตว์ดุสิตกันล่ะคะคุณแข
แล้วนางสามตัวนั่นน่ะ จะกระโดดตบถึงไหมคะเนี่ย ดูน้ำหนักก็เกินร้อยกันทุกนางเลยทำไมไม่เปลี่ยนผู้ชายลงมาเล่นให้หมดทุกคนเลยคะเฮ้ยเบะปากใส่ค่ะ
แล้วก็จะพูดแบบเนี้ยมันลงเล่นมันต้องเล่นมาแล้วตบมันเลยดีกว่าไหม
ขออนุญาตนะคะ นางสามตัวเนี้ยตบไปก็เสียมือเปล่า ยังไงก็สู้แรงกับฝีมือพวกเราไม่ได้หรอก
ใช่ พวกนี้นะก็ได้ดีแค่ปากนั่นแหละ ชอบว่าให้คนอื่นไปวันๆอย่านะยะ อย่าพวกร่อนน่ะนิสัยดีตายนักแหละ ดีแต่ใช้กำลัง และอีสัมภเวสีสองตัวเนี้ย จะเล่นไหมคะ เห็นยืนแก้ๆกังๆ ไม่ใช่จะมาเป็นตัวถ่วงของทีม
ลองดูก็ได้นะคะ ว่าจะเป็นตัวถ่วงหรือตัวทำคะแนน
ถึงแม้จะไม่ใช่การแข่งขันที่จริงจังอะไร แต่พวกฉันก็ไม่ออมมือให้พวกหล่อนหรอกนะยะ
เหรอจ๊ะมาตบกันเลยดีกว่าจะตบกันเลยได้
หยุด พวกเธอหยุดถักถางกันด้วยคำพูดได้แล้ว จะแข่งไหม แข่งค่ะ แข่งไหม
แข่งค่ะ
อ้าวทุกคนประจำที่
ฉันสวย ฉันเด่น ฉันหวาน ยังไงฉันต้องชนะ ฉันสวย
เดี๋ยวพวกหล่อนจะรู้สึกปากแบบเนี้ยสมควรโดนค่ะ
เดี๋ยวฉันจะตบลูกวอลเล่ใส่หน้าทีละตัวเลย เอาให้หน้าหงายไปเลย
ดูสายตาอาฆาตมาตร้ายของพวกนางแล้ว ฉันแอบหวั่นใจเบา
ลูกตบสลาตัน พร้อมพร้อม
ยังไงพวกฉันก็ต้องชนะ
ก็ไม่ได้อยากจะด่าหรือว่าอะไรหรอกนะ แต่มันอดไม่ได้จริงๆ ชอบใส่ค่ะ
นี่มันสงครามชัดๆ หาใช่การแข่งวอลเล่ไม่ ความน่ากลัวมีอยู่จริง
สวัสดีครับนักเรียนครูชื่อครูนนท์เป็นหัวหน้าครูพละครูสอนวอลเลย์บอลและแบดมินตันนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครูเบิ้มนะครับ สอนบาสเกตบอลและว่ายน้ำนะฮะ
เดี๋ยววันนี้คุณทั้งสองคนจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มวอร์มร่างกายกันนะครับสักกลุ่มละ6 ถึง 7 คนอ่ะแบ่งกันเลยครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณครูค่ะจินนี่เอาน้ำเย็นๆมาให้ค่ะ อะไรคือแม่บ้านอ่ะเขาไม่ว่างค่ะจินนี่ก็เลยเอามาให้แทน ตอนนี้
ตอแหลจริง
มึนศีรษะคล้ายจะเป็นลม ไม่ไหวแล้วค่ะ
อะไรเนี่ยอะไรบ้าเหรอ
ใครก็ได้บอกฉันทีค่ะคุณคะ ทีนี้มันคือตัวอะไร
ไอ้จินนี่ แกแผนสูงนักนะ ร้ายกาจอีเลวอีชั่ว
นี่ ท่าทางมันคงอยากจะเปิดศึกกับพวกเราแน่ๆมันกำลังเอาคืนพวกเราอยู่อ่ะ เบะปากใส่ก็19 ที
วันนี้ฉันอึ้งสุดๆไปเลย อึ้งมากๆ อีเบตานตัวเนี้ย มันร้ายเกินกว่าที่คิดอีกนะแก
จีนี่อีบาบาร่าฉันไม่ปล่อยเลยมันแน่ๆ อีชั่วสารเลว
อีนี่มันร้ายจริงๆ ฉันพ่ายแพ้ให้แกนางมาสองรอบเลย ความพ่ายแพ้ไม่อยู่จริง
เชิดใส่ค่ะ อย่างนี้เหรอ เขาเรียกว่าสวยไม่กลัว แต่กลัวเร็ว โอ้ยอกพี่เต้นจะแตก
นี่มันแค่เพิ่งเริ่มต้น ฉันจะเปิดศึกกับทุกนางเลย คอยดู